เรามีความสามารถอะไรที่ฝังอยู่ในตัวเอง ทุกคนจะแข่งกันที่เวลา ใครเร็วกว่าคนนั้นชนะ
ในยุค New Normal นะครับน้องๆนะครับที่เพิ่งจบใหม่เนี่ยเขาจะต้องปรับตัวอย่างไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องขยันแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเอง skill ที่เรามีอะไรบ้างเนี่ยเออเรามี skill ที่เราถนัดหนึ่งอย่างสองอย่างหรือสามอย่างเนี่ยเก็บเกี่ยวความรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา โอกาสที่เข้ามาเนี่ยคว้าจับให้หมด น้องๆจะสังเกตเลยค่ะว่า New Normal เนี่ยทุกคนจะแข่งกันที่เวลา จะไปไหนจะซื้อข้าวจะสั่งอะไรใครเร็วกว่าคนนั้นชนะ อีกอันนึงที่พี่อยากจะฝากไว้นะคะ ตอนนี้เทรนด์ของรายได้เสริมเนี่ยกำลังมา
ครับ
พี่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยช่วยกันเตรียมตัวว่านอกจากสิ่งที่เราเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเรามีความสามารถอะไรที่ฝังอยู่ในตัวเอง มี hobby มีความรักในกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย น้องๆลองคิดดูว่าเรามีอะไรตรงนั้นหรือเปล่า